จากสภาพเศรษฐกิจประเทศลาวในปัจจุบันถือว่ามีความท้าทายให้กับบรรดาค่ายรถต่างๆเนื่องจากว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงิน,งนกีบที่อ่อนค่าบวกกับราคาน้ำมันล้อมไปถึงปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลสะท้อนในการตัดสินใจซื้อรถของคนลาวอย่างหลวงหลายเพราะการที่จะเลือกซื้อรถคันหนึ่งนั้นก็ต้องได้เบืองจากหลายปัจจัยเซนราคาที่สมเหตุสมผล และที่สำคัญเวลาใส้งานรถดังกล่าวต้องใส้ได้ระยะยาวบ่มีการจุกจิกอะไรในการส่อมแผลและการบำรุงรักษาต้องบ่มีราคาที่สูงเกินสิ่งดังกล่าวนี้ก็ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในการซื้อรถคันหนึ่งมาไว้อยู่างาน,นแน่นอนสำหรับในคลิปนี้เราจะอัปเดตราคาของรถกระบะท,ที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศลาวก็คือ Toyota h i Lu ัก e v o ว่าแต่ละรุ่นจะมีราคาเท่าใดแล้วอยู่ในปัจจุบันโดยที่เฮาจะเน้นตามราคาจากเว็บไซต์ทางการของาโตโยต้าสำหรับสเปคต่างๆของตัวรถถ้าทุกคนสนใจก็สามารถติดตามได้ในคลิปก่อนๆที่เฮาได้ลงไว้แล้วะนั้นในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตราคาล่าสุดเท่านั้นมาเริ่มกันที่รุ่น s i n โก้แคป2.4ลิตห่แงมาราคายูที่276ล้านกี ต่อมารุ่น Smart Cab 2.4ลิตร150แรงมาราคาอยู่ที่361ล้านกีบต่อมาจะเป็นรุ่น4ประตูคับเคลื่อน4ลอ้อเกียร์ธรรมดา2.4ลิตร150แรงมาราคาอยู่ที่465ล้านกีบถัดมาจะเป็น Revo รุ่น P Runner เกียร์ธรรมดา2.4ลิตร150แรงมาราคาอยู่ที่471ล้านกีบ และลี vo รุ่นพ r ีรันเนอร์เกียร์อัตโนมัติ2.4ลิตร1 5 0แฮงมาราคาอยู่่ที่4 82ล้านกีบถัดมาจะแมนลี vo รุ่นไฮ่ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดา2.8ลิตร2 0 4แฮงมาราคาอยู่่ที่5 34ล้านกีบและลี vo รุ่นไฮ่ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์อัตโนมัติ2.8ลิตร2 0 4แฮงมา ราคายูทีหาห้อยแปล้านกีบและรุ่นท็อปสุด Toyota Hilux Revo รุ่น Adventure ให้ขับเคลือน4ล้อเกียร์อัตโนมัติ2.8ลิตร2อห้อย4แหงมาราคายูที่6ห้อย3าล้านกีบทุกคนมีความคิดเห็นแน่างไต่อกับราคาของรถกระบะ Toyota Hilux Revo หรืออยากรูสเปคต่างๆของแต่ละรุ่นโดยละเอียดสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปฝากกดติดตามซ่องของพวกเราแล้วทานจะบปาดการอัปเดตข่าวสารรถใหม่ๆขอขอบใจสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า